ก้นลาบเขาฝั่งใส่เกลือเลยนะครับเออพอละพอละเออ เลือดเขาก็ต้องใส่ เลือดก้อนนะครับเลือดเตรียมไว้คือตักเลือดก้อนใส่ให้นะ เกลือเดี๋ยวใส่ไม่ลุ้นนะครับ เพราะว่าตอนเขาลาบเขาใส่ไปแล้ว อืม เน้นๆ ครับหนักขนาด สวัสดีครับ อ่าสวัสดียามแม่ตอนครับวันนี้วันฝนตกนะครับอืมเลยหมูจะไปไหนกัน ซื้อจีนนะครับจีนควายมันหลาบกว่านี้ว่านะครับ อืมสีเงียบเหงาหน่อย ไม่ได้ออกคลิปมาสองสามวันแล้วผมติดธุระนะครับติดภารกิจโอ้งานหลายอย่างนะครับ เดี๋ยวไปใส่เบ็ดไปอย่างก็ไม่ได้ไปนะครับมันบ่ว่างกันตัวนะครับ งานกันนัก ไปซื้อจีนมาหลับนะครับอ่ะวิจัดการสองคนเขา ก้อนคงเขาเข้ามากลัวฝนตก <laughs> นะครับ จีนที่คือหลับง่ายก็ต้องซอยเอานะครับเนาะซอยก้อนๆนะครับก็จะหลับ นะครับ อันนี้เป็นจีนควายนะครับ ตรงนี้ก็ บ่ค่อยมีข้าวตรงไหนนะแถวนี้นะครับแต่เจียงลุงบ่เคยได้ยินนะครับ นี่ก็ลาบบ่หมดนะครับเนาะลาบสักน้อยก่อนนะครับมันเหลือจัดนักนะครับจีน ครับ กำหนดปริมาณคนสักสามสี่คน อันนี้ก็เหลือไว้ ย่างกันเลยนะครับแกงใส่ผักกาดเลย เนาะ เอออุ้ยเดี๋ยวขอเกลือนะนี่เขาลาบเหนียวเอาเกลือใส่ตัวนะครับ ครับเกลือใส่สัก กึ่งจ้อน จ้อนนักแล้วไปเออฮะ อืมหน่อยหน่อยเวลาเขาคนลาบเขาฝั่งใส่เกลือเลยนะครับเออพอละพอละเออ เลือดเขาก็ต้องใส่ เลือดก้อนนะครับเลือดเตรียมไว้คือตักเลือดก้อนใส่ให้นะ นูยังไม่ตอนนะครับ ก้อนใส่ เออนี่ นะครับ นี่ใส่แฮม โอเคนะนี่ก็ลาบไปเรื่อยๆนะครับ ลาบให้ละเอียดหน่อยนะครับเนาะ ข้างก่อนซ่านะครับ นี่ลาบลาบเหนียวนะครับ ส่วนเพี้ยเขาก็เอาไปลวกไว้ต้มเหมือนเดิมนะครับเน้อนะครับผ่านความร้อนแล้วมากรองนะครับ ใส่ตัวเห็นหน่อยนะครับ อืมนี่ก็น่าจะได้แล้วนะครับ ลาบจีนอู้ถึงจริงๆเนี่ยมันก็ง่ายง่ายกว่ากว่าแกงอ่อมจีนกันนะครับอืม ที่เขียงมันต้องเอานะครับเดี๋ยวจะสวก อืมนะครับนี่เดี๋ยวล้างเขียงก่อนนะครับซอยเครื่องในนะครับรอเลยครับ อ่า เออเอาละเอาละ เครื่องในก็มีนะครับผ้าขี้ริ้วนะครับเนาะอืม แล้วก็อันเออน้ำพวกกันน้ำตีเขากินกันน้ำผังนะเออ ขี้ริ้วตับนะครับ เพราะว่าอย่างอื่นมันมันมันจะเหนียวนะครับ คะน้านี่เนาะ อ่าเกิดวัดบอกเออกินนั่นเนี่ยเหรอ หาเนื้อจุกินดีกว่านี่ว่ะ <laughs> อันนี้เป็นคะน้านะครับ นี่เขาจะแช่เย็นนะครับเนาะ สนิทตับวันนี้ได้มาหนักหน่อยนะครับ ตับ ต้องเลาะเอาที่เป็นเอ็นอย่างออกนะครับเนาะ งามอยู่ครับตับวันนี้ เป็นเอ็นนะครับเป็นห้องมาเป็นเนี่ยปีมันนะครับนี่นะครับมันจะหวานนะครับออก หวานกว่าส่วนอื่นนะครับเป็นของตับ เออ ครับอุ้ยเตรียมนี่มาละ แช่เย็นไว้เลยครับ มันกรอบนะครับเนาะ โอ้สุดยอดนะครับ ตับก็ชิ้น เหมาะเลยนะครับ อืมสดดีขนาด โอ้สุดยอด เอ้ยต้ม <coughs> น้ำลวก เพี้ย อืม อ่ะ นะครับ นี่ฝนตกนะครับ บรรยากาศ ใส่เพี้ยนะครับเดี๋ยวเราน้ำห้อนนะเขาต้มอย่างกำนะครับ เรามากรองนะครับ ส่วนไส้เพี้ยนี่นะครับ ต้มมาแล้วนะครับเขาก็มากรองเหมือนเดิมนะครับเนิ่นนะครับเอาเศษหญ้าเศษอย่างออกนะครับเศษหินนะครับ ต้องคนนะครับ อืม มันจะมีเศษหญ้าเศษอย่างติดอยู่นะครับ อ่านี่นะครับเนาะนี่เอาขวางเลยนะครับ
เดี๋ยวปิดเชียร์ผู้เดียว
เป็นพริกลาบนะครับ กะเอาบอกพอดีพอดีนะครับเนาะ
ไอ้มันเสีย
เช็ดล่ำไป พริกลาบเนี่ยเปิดก็มีเครื่องเทศอย่างเรียบร้อยแล้วนะครับ อ่าเพราะว่า ของแต่ของทีมงานในห้องอยู่ได้ยากเลยนะครับมันมีเวลานะครับ อ่าเลือดลงไปเห็นน้อยครับ เลือดจะใช้เลือดน้ำนะครับเนาะสักน้อยนะครับ เลือด น้ำเพี้ย เพื่อเดี๋ยวเขาจะได้ ครับ ปรุงจะมีเกลือเนี่ยฝั่งใส่เลยนะครับใส่ผงนัวไปก่อน เพราะเกลือเขาใส่ไว้แล้วตอนเดียวเขาหลับเมื่อกี้นะครับ อืมนัวสักหน่อย นักน้ำหนักนะกะ
กินนักหัวลาก
ครับ อืม เกลือเดี๋ยวใส่ไม่ลุ้นนะครับ เพราะว่าตอนเขาหลับเขาใส่ไปแล้ว ผักติดเตรียมก็มีต้นหอมผักชีนะครับ ผักไผ่เนาะ ผักไผ่หรือผักแพรวนั่นนะครับ บางคนมันเข้าพริกหน่อยนะครับเข้าพริกเข้าอัน ผงนัว ฝนมันตกทำคลิปลำบากหน่อยนะครับ อืม เรื่องจิ้มเหรอจางเกลือก็ จ้อน เนี่ยจ้อนตักจิ้มเหรอ
มันบอกผมเออ
หืม
เที่ยท่าน
เหรอ มันจะไปข่มพี่มึงอีอุ้ยนะ อุ้ย
โอ้ผมจะไม่ได้รสชาติ เดี๋ยว เนี่ยกัน พอแล้ว
หืม
พอแล้ว
มาแล้วเนาะ
ครับ
ขมกว่าครับนี่
อืมเดี๋ยวผมผมกิน
นะนี่ ดีวัวครัวลุงเด่นนะครับนี่นะครับสนับสนุนคนได้นะครับเนอ เป็นฮื้อมาขวดหมดกำเดียวเพราะว่าช่วงก่อนนี่มันไม่ได้กินกันนะครับเป็นดิบดิบ ข้างหลังนี่พอทุเรา
เผ็ดพอดีอ่ะ
เฮ็ดพอดีเหรอ
พอดีอ่ะ
อ่ะเออพอดีละ
บ่เผ็ดตัวใดบ่เผ็ดตัวใดแต่
เครื่องในที่แช่ไว้นะครับ
เอา
เดี๋ยวยุดยัดน้ำมันก่อนนะครับเนาะ นี่นะครับแช่เย็นไว้นะครับ แล้วเครื่องในลงไปครับ อืม แน่นๆ ครับหนักขนาด ต้นหอมผักชีนะครับผักไทย ครับ เพิ่มความหอม นะอุ๋ยเคลียร์พื้นที่ตรงนี้
กินเนี่ย
<coughs>
ใจกล้า <laughs> มันไม่ตีหนังเลย
เอ้าหน้าตา ใส่ถ้วยเดี๋ยวจบนะอุ๋ยเนาะ ครับเดี๋ยวรอขุนเอี้ยนกำนะครับเดี๋ยวมาจิ้มกันพอนะครับ ลาบจิ้นครับควายนะครับวันนี้ นะอุ๋ยกินข้าวหน่อยวันนี้
ไอ้ ไอ้ชุดทีวีเนี่ย
ตื่นมาแล้วมันได้กินนะก้า
กินแล้ว
อืม
โอ้โห
ข้าวอุ่นๆครับกับลาบ
มาม่า
มันถ่ายทำยากเลยนะครับฝนมันตกโอ้โหนี่ครับ
เงินเปี้ย
อืม อ่ะองค์ลงควายนอนยังไง
ว่าเหมือนบ่เหมือนผู้ดีนะ
องค์ลงก็นอนรถต่างเฟืองอืม
ชั่วครับ
อืม งั้นต้องมียาฆ่าเชื้อเลยเนาะฝนตกอย่างนี้เนี่ย
ครับ ต้องมีกะครับ
<laughs> ต้องมีกันแล้วว่ะ เอานะครับฝนตก
มามามา
ตกหนักๆก็จะดีเหมือนกันเนาะ
ครับ
เมื่อแล้วมันไม่ได้ตกนะครับอืม
ทำพูดทำเกียร์กวนเอาเรื่อง
อืม ครับ ใส่ยาฆ่าเชื้อแก้หนาว
แล้วก็ตามด้วย ลาบควาย
เออมา
ตักหยากแต่ว่าปีโอ้
<laughs> ไงฮะ
บ่ปอมักตัวใดเนาะ
อ่า อืม ละลายในปาก
อืม
เนาะ ผมกำลังดี อืมโอเคเยี่ยม อืม
เท่ก้อนนี่ล่ะ
ไหนเอา จริงครับกับกับเปลือยแล้วครับจำนี้แต่สำหรับฝนมันตกนะเอาเนี่ย แข้งบะเขือกับได้หมดนะครับอืม อ่าฝนตกอย่างนี้เนี่ยน่าจะไปตกซอยกิ่งแก้วนะครับเนาะอืม
เออไอ้ดาวระเบิด
ไหนวะ มุดประกันนะ
ครับโรงงานระเบิด
อืมน่าจะได้ดับมันนี่ฝ่องเนาะอืมครับอ่า
แก้วอยู่นี่
ครับนี่ก็แห่งหนึ่งเมนูนะครับที่เอ่อชีวิตคนนอกครับอุ๋ยนะครับได้มานำเสนอ เอฟ ซี ได้พอนะครับ ส่วนมากคนเหนือเขาคนอีสานนะครับนอกชอบทำกินกันนะครับ มันเหมือนกี่เตือนนะครับบ่ค่อยได้เนี่ยมันต่อใด แล้วก็เขาบ่ค่อยได้ไปทำคลิปกันเลยอย่างอื่นกับกับข้าวอย่างอื่นกับบ่บ่ค่อยล้ำของมันมีเลือด อ่าจะเติมเลือดให้หน่อยช่วงนี้ อืม
เลือดจาง
ล้ำอยู่กินก็ไม่ใช่เปลืองนะครับกินลาบกินซ่านี่นะรู้แต่ ต้องกินหลายๆคน นะครับนี่ก็เดี๋ยวไว้ให้แม่บ้านไปคั่วแล้วกันเนาะนะครับเพื่อ ทางทีมงานตั้งงาน หมู่นี่เปิ่นจะยักฟ้าห้องโอเคนะครับขอบคุณนะครับ เอฟ ซี ที่เข้ามาติดตามนะครับเข้ามาคอมเมนต์ให้กำลังใจชีวิตคนนอกกับทีมงานนะครับ ขอบคุณทุกข้อความทางเฟซทางไลน์นะครับทักทายกันมาแม่เจ้าแม่แรงนะครับแม่คืนนะครับอ่าขอบคุณที่บันลืมกันนะครับหวังว่าวันหน้าถ้ามีโอกาสเราคงจะได้ไปปักเบ็ดแหมสักรอบสองรอบเนาะถ้าหน้ามันหนักหน่อยโอเคนะครับในคลิปหน้าเราปักกันใหม่ใครชอบบรรยากาศอีฝากกดติดตามกับช่องชีวิตคนบ้านนอกแห่งช่องคือช่องชีวิตคนนอก เอฟ ซี ด้วยนะครับและคลิปนี้ไว้ดีอีกก่อนครับขอบคุณครับสวัสดีครับผมครับ